ทำการเก็บสีแล้วนะครับทำการแต่งสีแล้ว แต่ว่ายังมีบางส่วนนะที่ยังไม่ค่อยเนียน ในส่วนนี้นะครับถ้ามองกันให้ลึกๆนะครับ ต้องบอกว่าเก็บยากนะครับ แต่เราเก็บให้ ในส่วนนี้ก็ผมบอกทางช่างแล้วนะครับ มี defect นิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเก็บให้เพิ่มเติม อย่างตัวอย่างอย่างด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชม ด้านล่างตรงนี้ top ตรงนี้ไม่ใช่หินนะครับ ไม่ใช่หินอ่อนนะครับ แต่ว่าเป็นลามิเนตเหมือนกัน เป็นลามิเนตลายหินอ่อนคุณผู้ชม ตรงนี้ตามมุมตรงนี้ต้องเก็บใหม่ ตรงนี้เราจะแต่งมุมนะครับด้วยสีนะครับ แล้วก็ทำการเก็บขอบ ตรงนี้เก็บใหม่ งาน built-in เนี่ยส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องมุมเรื่องขอบ งาน built-in เนี่ยจะเป็นงานที่มีความละเอียดมากๆนะครับ ลงไปถึงระดับก็คือไม่ใช่เซนติเมตรนะ เป็นมิลลิเมตรเลย เล็กๆน้อยๆก็ต้องเก็บให้นะครับ ใส่เสื้อผ้าใส่อะไรพวกนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ให้สไตล์เป็น Japanese style เนาะ ซึ่งส่วนมากญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำเป็นบานสไลด์สลับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คุมโทนคุมสีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเสนาพาร์คแกรนด์ รามอินทราหลังนี้อีกแล้ว หลังนี้นะครับผมจะบอกว่าผมจะพามาตรวจงาน Built-in นะ ซึ่งเป็นในงานก่อนที่ลูกค้าจะชำระงวดสุดท้ายนะ ผมได้เดินเข้าไปดูแล้ว ผมเห็น defect ค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชม แต่ในทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมลองดูจากวิดีโอแล้วกันนะครับว่ามันเยอะมันน้อยยังไง แล้วก็งานเราปราณีตขนาดไหน ทางนี้ทางนั้นอยากให้คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าจุดไหนเป็นยังไงบ้าง วันนี้ผมเป็นตัวแทนเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนเจ้าของบ้านแล้วกันนะครับได้เข้ามาตรวจมาดูงานให้ก่อนที่ช่างเนี่ยจะส่งมอบงานให้บริษัท และบริษัทก็จะส่งมอบงานให้กับท่านเจ้าของบ้านนะครับ ซึ่งในจุดตรงนี้นะครับอยากให้ท่านเจ้าของบ้านได้งานที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เนียบที่สุดนะ เป็นยังไงเข้าไปดูกันดีกว่าตามมาครับ เริ่มตั้งแต่นะครับเป็น living room นะหรือห้องรับแขกนะครับ ซึ่งถ้าเดินเข้ามาจากด้านหน้านะครับ ก็จะเดินผ่านห้องนี้เป็นห้องแรกนะครับ ซึ่งตรงนี้ด้านหลังผมนะครับ ก็จะเป็นชั้นวางทีวีนะ ซึ่งผนังอันนี้เรากุเบิ้ลขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิด partition แล้วสามารถติดทีวีเนี่ยกับผนังได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นสไตล์แบบ Japanese style ก็คือเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับ ให้อารมณ์เป็นสีแบบ soft ๆนะ ซึ่งสีที่เราเลือกใช้ก็จะเป็น white oak นะครับ เป็นสีไม้ที่เป็นอารมณ์แบบสีอ่อนๆ ซึ่งระแนงพวกนี้นะครับ เราจะต้องทำทีละชิ้น ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกเขาเรียกว่าวัสดุปิดผิวได้นะครับ ซึ่งเราจะใช้วัสดุปิดผิวก็คือเป็นลามิเนตนะครับ ซึ่งจะต่างจากเมลามีนนะ ลามิเนตอันนี้เราจะมาแปะทีละเส้น ทีละเส้น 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 ซึ่งอย่างท่อนหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆท่อนหนึ่งเนี่ยจะแปะทั้งหมดสามหน้าก็คือด้านบน ด้านข้าง นะครับแล้วก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งก็คือฝั่งนี้นะครับจะเป็นทั้งหมดสามด้านเลยสามด้านตรงนี้นะครับแล้วก็ร่องนี้เราก็แปะทีละเส้นทีละเส้นเหมือนกันด้วยการเก็บรายละเอียดตรงนี้จะเก็บยากมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในบางจุดนะครับพวกตามมุมตามขอบพวกนี้จะต้องเก็บสีเพิ่มนะแล้วก็แต่งสีให้เหมือนกับไม้อันนี้นะครับอันนี้ไม่มีขายสำเร็จรูปนะครับซึ่งคุณลูกค้าถ้าเป็นลูกค้าเราคุณลูกค้าสามารถเลือกลายลามิเนตได้เลยตามใจชอบมีเป็นหลักร้อยหลักพันลายได้เลยนะครับซึ่งลายนี้คุณลูกค้าเลือกเองแล้วก็สามารถ custom ก็คือแต่งตามใจชอบได้เลยนะครับถ้าออกแบบมาแบบนี้ฟังก์ชันแบบนี้ออกแบบมาแบบแรกใช่ไหมแบบต่อมาคือคุณลูกค้าสามารถเลือกวัสดุปิดผิวได้อย่างในส่วนนี้คุณผู้ชมเนี่ยถ้ามองไปนะครับอันเนี้ยทำการเก็บสีแล้วนะครับทำการแต่งสีแล้วแต่ว่ายังมีบางส่วนนะที่ยังไม่ค่อยเนียนในส่วนนี้นะครับถ้ามองกันให้ลึกๆนะครับต้องบอกว่าเก็บยากนะครับแต่เราเก็บให้ในส่วนนี้ก็ผมบอกทางช่างแล้วนะครับมี defect นิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวเก็บให้เพิ่มเติม อย่างตัวอย่างอย่างด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชมด้านล่างตรงนี้ top ตรงนี้ไม่ใช่หินนะครับ ไม่ใช่หินอ่อนนะครับแต่ว่าเป็นลามิเนตเหมือนกันเป็นลามิเนตลายหินอ่อนคุณผู้ชมตรงนี้ตามมุมตรงนี้ต้องเก็บใหม่ตรงนี้เราจะแต่งมุมนะครับด้วยสีนะครับแล้วก็ทำการเก็บขอบ ตรงนี้เก็บใหม่ งาน built-in เนี่ยส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องมุมเรื่องขอบนะครับว่ามุมกับขอบเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เก็บยากที่สุดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าต้องใช้ช่างสีที่เป็นฝีมือด้วยที่เป็นช่างสีสำหรับ built-in ด้วยลงมาด้านล่างคุณผู้ชมด้านล่างตรงนี้เนี่ยเราลงลึก detail ไปละเอียดเลยนะซึ่งตรงนี้ texture เนี่ยเราทำเป็นระแนงเหมือนกันแต่ว่ายุบน้อยกว่าด้านบนอันนี้จะยุบแบบ ประมาณสัก หนึ่งมิลยุบลงไปประมาณหนึ่งมิลก็ให้เป็น texture แบบอ่อนๆนะครับจะไม่ลึกเท่าด้านบนด้านบนอ่ะจะลึกกว่าพอเปิดออกมาตรงนี้คุณผู้ชมนี่จะเป็น ตัวเลื่อนคุณผู้ชมดูด้านในเราเนี่ยใช้สีเดียวกันหมดเลยนะด้านในเนี่ยเราเลือกใช้สีเดียวกันหมดเพราะว่าเราอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยนะครับได้ของที่ดีปกติแล้วด้านในตรงนี้บางเจ้าเนี่ยเขาจะใส่เป็นสีขาวให้เพราะว่าลามิเนตสีขาวเนี่ยจะถูกกว่าลามิเนตที่เป็นสีไม้อันนี้ผมบอกตรงๆนะจะถูกกว่าเยอะเลยนะครับครึ่งๆเลย ในส่วนนี้ ผมยอมใช้สีเดียวกันนะครับแล้วก็ทำการแต่งมุมเจียเขาเรียกว่าตรงนี้เจียขอบนะครับอ่ะเลื่อนเข้าไปฟืบ เป็น soft close นะเวลาเวลาควักนี่เอามือควักนี้ดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป อันนี้รู้สึกว่าทรงมันยังไม่ค่อยได้ตรงนี้เดี๋ยวให้ช่างเขาดูเรื่อง fitting ให้อีกรอบหนึ่ง เนี่ยมันยังมันยังส่ายอยู่ ตรงเนี้ยมันด้วยความหนักของตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมดูให้เป็นพิเศษนะ เลื่อนเข้าไป ผนังตรงนี้คุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยเราทำการกุแบบแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็สามารถเจาะติดทีวีได้ด้านล่างตรงนี้เรามีไฟด้วยถ้าเป็นตอนดึกถ้าไม่มีแสงจะสวยมากนะครับเราซ่อนไฟส่องมา ใต้ล่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีการ ซ่อนพวกปลั๊กไฟสวิตช์ไฟไว้ด้านล่างหมดเลยคุณผู้ชมนี่ด้านล่างหมดเลย ตรงนี้เป็น ตู้โชว์นะติดกระจกแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี หมดเลยนะครับทุกจุดนะตรงนี้เป็นตู้โชว์แล้วก็เป็นใช้เป็นตัวกดกระเด้งกดกระเด้งออกมา แล้วก็สามารถเปิดได้นะครับเป็นกระจกใส ด้านในเราก็ใช้เป็นผิวลามิเนตนะครับเป็น อาชนิดเดียวกันนะครับให้เขาเรียกว่าคุมโทนเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ซ่อนไฟ แอล อี ดี ตรงนี้จะเป็นสอง step นะเนื่องจากมุมนี้น่าจะเป็นเสาบ้านมั้งตรงนี้จะตื้นหน่อยคุณผู้ชมอ่ะดูใกล้ๆตรงนี้จะตื้นหน่อยแล้วตรงนี้ก็จะลึกอ่าตรงนี้จะลึกกว่าประมาณนี้นะครับสวยงามตรงนี้ก็ต้องบอกว่า detail ลึกๆนะครับถ้าดูจากเขาเรียกว่าดูจากมองจากมุมกว้างๆเนี่ยไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเยอะที่จะต้องเก็บเพิ่มนะครับในส่วนนี้ก็ถือว่าเดี๋ยวให้เจ้าของบ้านมาตรวจอีกรอบหนึ่งว่าตรงไหนไม่โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวแก้กัน เนาะแต่ส่วนรอยสีรอยมุมเนี่ยอย่างที่ผมบอกตรงนี้มีอยู่แล้วด้านนี้ ตรงนี้จะเป็นเสาบ้านแล้วตรงนี้เราทำการเก็บแล้วนะครับเป็นเส้นนะครับแบ่งระหว่างตัวเฟอร์ครับกับตัวเสานะเห็นไหมตรงนี้เราทำชนฝ้าด้านบนเลยนะครับวนมาอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมเป็นมุมที่ผมเคยบอกว่ามานั่งดื่มน้ำชานะครับแล้วก็จะมีลูกค้าบางท่านบอกว่าไม่ชอบดื่มน้ำชาขอเป็นกาแฟได้ไหมก็จะเป็นมุมนี้นะครับ มุมนี้นะครับจะเป็นเบาะนะครับแล้วก็หุ้มด้วยลักษณะเป็นคล้ายๆแบบผ้านะครับสีที่มัน คุมโทนนะครับกับระแนงด้านหลังนะครับซึ่งระแนงด้านหลังตรงนี้นะครับให้ feeling เดียวกับด้านหน้าเลยก็ต้องบอกว่าระแนงตรงนี้นะครับมีบางจุดนะครับอย่างมาดูใกล้ๆตรงนี้นี่มีบางจุด ที่ผมบอกว่าจะต้องเก็บสีเพิ่มนะอย่างนี้เก็บสีเพิ่มนี่ตรงนี้เก็บสีเพิ่ม นะครับคือถ้าตรวจกันลงไปใน in detail ลึกๆนะครับในส่วนนี้ผมบอกให้เลยนะมันเป็นงาน handmade นะครับซึ่งอยู่ที่ความพึงพอใจระหว่างเขาเรียกว่าระหว่างท่านเจ้าของบ้านนะครับกับผู้ผลิตงานงาน built-in เนี่ยจะเป็นงานที่มีความละเอียดมากๆนะครับลงไปถึงระดับก็คือไม่ใช่เซนติเมตรนะเป็นมิลลิเมตรเลยเล็กๆน้อยๆก็ต้องเก็บให้นะครับ ด้านล่างคุณผู้ชมเรายังมีฟังก์ชันของเก๊ะด้วยนี่นะครับคุณมาดูเก๊ะตรงนี้นะครับเก๊ะตรงนี้เนี่ยเราทำเป็นการเจียขอบนะครับเพื่อที่จะทำให้นิ้วเนี่ยควักออกมาได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ปึ๊บดันเข้าไปใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ติดแล้วเห็นนะ soft close ไม่ดูดนะครับเนื่องจากบางทีพวกนี้มันจะมีฝุ่นเดี๋ยวเราจะเป่าฝุ่นกันใหม่นะ อ่ะตรงนี้แก้อันนี้แก้นะ soft close ไม่ทำงานเนี่ย soft close ไม่ทำงานแก้เดี๋ยวแก้ให้ครับมันมันจะมีบางจุดคุณผู้ชมฝุ่นมันจะเข้าไปเขาเรียกว่าเข้าไปขัดในตัว fitting อ่ะมันทำให้ฝืดเป็นเรื่องปกติอ่ะอันนี้ดันเข้าไปปุ๊บเสร็จอ่ะอันนี้ไม่มีปัญหา อันนี้ไม่มีปัญหาดูดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมเรียบร้อย นี่เป็นเก๊ะเหมือนกันเก๊ะใหญ่ปุ๊บ อ่าเก๊ะใหญ่เหมือนกันนะฮะ ก็เก็บงาน ส่วนนี้เป็นมุมของหน้าต่างนะครับก็ แล้วแต่ว่าจะใส่ม่านอะไรด้านล่างมีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วยตรงนี้จะเป็นตู้นะครับเป็นตู้ก็คุมโทนเป็นสีขาวด้วยฮะ ก็ใส่ของใส่อะไรได้นะครับเป็นชั้นวางด้านในนะครับ เป็นรางสไลด์นะครับ ตรงนี้ก็สไลด์สลับนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ควักเหมือนกันควักเหมือนกันตรงนี้ก็ใส่เป็นเก๊ะเป็นลิ้นชักได้นะครับ รู้สึกว่า fitting ตัวนี้น่าจะฝืดนิดนึง อ่าอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ ก็ต้องบอกว่าเราต้องเป่าฝุ่นกันก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นตัวดึงนะครับ ดึงออกมา ก็คือเป็นทั้งเขาเรียกว่าอะไรเป็นทั้งบานเลย บานใหญ่หน่อย จึงต้องจึงต้องใส่ตัว fitting ตัวใหญ่ ดึงปุ๊บ นี่ เต็มเต็มเลยนะครับปึ๊บดันเข้าไป อันนี้ต้องช่วยเขาหน่อย เพราะว่ามันใหญ่จริงเนี่ย ผมดึงให้ปึ๊บเห็นนะ ดันไป ช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาหน่อย ช่วยดันปึ๊บ มันดูดไปเองละนะครับ top ตรงนี้ เป็นในส่วนของไม่ใช่ top หินนะ เป็นลามิเนตเหมือนกันนะครับ เป็นไม้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องทำการเก็บมุม มุมนี้คุณผู้ชมเป็นตลอดแนวเลย คือช่างก็ยังไม่ได้เก็บสีนะครับ ไล่มาตลอดแนวเลยนี่ ยาวๆมาเลยนี่ เห็นไหมช่างก็ยังไม่ได้เก็บสีนะครับ ซึ่งมุมตรงนี้จะต้องเก็บสีใหม่ เดี๋ยวผมจะให้ช่างเขามาเก็บนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงนี้น่าจะเก็บแล้ว พวกสีน้ำตาลพวกนี้วันนั้นผมสั่งไปแล้วนะครับ นี่เป็นเก๊ะเหมือนกันเนี่ย ดูคุณดูสิ เวลาเก็บสีมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะแบบไม่ค่อยมีขอบ ไม่ค่อยมีอะไรจะเนียนกันมา เนี่ยอย่างมุมนี้ก็ได้ มุมนี้ก็จะเนียนนะครับ เก็บสีผลักเข้าไป อันนี้ soft close ทั้งหลังเลยนะเนี่ย อ่ะ ตรงนี้เป็นบานเปิดนะครับ เป็นบานเปิด ก็คือสามารถควักบนได้เหมือนกัน เป็นช่องใส่ ข้างในก็เราทำการปิดผิวลามิเนตด้วยเหมือนเดิม white oak เหมือนเดิมนะครับ สวยงาม สวยงาม อุ๊ยมีเสียงด้วย เราเจอจุดแล้วคุณผู้ชมนี่มาดูตรงนี้ fitting ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่าน่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราแก้ ไม่มี คือมันมันอยู่ที่การตั้งนะครับ เนี่ยมันเห็นนะเห็นนะคุณผู้ชมมาดูใกล้ คุณผู้ชมมาดูใกล้ พอเราปิดแล้วมันจะกระเด้งปึ๊บ นี่นิดนึงเห็นนะ ไม่ไม่มันไม่มันไม่ได้เป็นอะไรนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำการแก้โดยการตั้งตัว fitting ใหม่ ไม่ยากครับ ขันน็อตนิดเดียวได้ละอ่าแต่อันเนี้ยบานเนี้ยไม่มีปัญหา บานเนี้ยสลุยเลยเนี่ยผมผลักไปเสร็จ soft close ปึ๊บดูด สวยงามเห็นนะฮะ มาไล่ตรวจกันทีละเขาเรียกว่าทีละจุดเลยเนาะ อ่า อันนี้มีเสียงไหม อันนี้ก็ไม่มีนะครับ ปิด soft ไป ปิด soft ไป โอเค ด้านล่างก็ประมาณนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนว่าเป็นยังไงบ้าง ตามมาครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ Master Bedroom นะครับ ซึ่งห้องนี้อย่างที่ผมบอกให้นะครับว่าตรงนี้เราทำการ cleaning นะครับ แต่ยังไม่เสร็จเนาะ ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ทำเป็นไม้ระแนงเหมือนด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านเขาเรียกว่าด้านบนตรงนี้ผมดูให้หมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาละ ช่างก็จะไล่เก็บงานตั้งแต่ข้างบนลงไปข้างล่างนะครับ เมื่อกี้ช่างเขาบอกอยู่ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ถามก่อนเนาะ ผมผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมข้างล่างมันยังไม่เรียบร้อย เนื่องจากนะครับเขาเก็บงานจากข้างบนแล้วก็ไล่ไปข้างล่าง เพราะว่าฝุ่นขยะเขาก็จะค่อยๆ อ่าเขาเรียกว่าจากบนลงล่างประมาณนี้ เวลาทำความสะอาดจะได้ทำง่ายนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะพามาดูฟังก์ชันเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไร อ่าเวลานอนเนี่ยคุณก็ต้องเขาเรียกว่ามีปลายเตียงเนาะปลายเตียงนะครับเท้าก็จะชี้มาฝั่งนี้ ซึ่งตรงนี้จะติดทีวีได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้แข็งมากนะครับ แล้วก็ไม้ระแนงตรงนี้นะครับคุมโทนเหมือนด้านล่างนะครับ ให้เขาเรียกว่าอะไร mood and tone เหมือนกันนะครับ ใช้ feel เดียวกันนะครับ แบบเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้มีสีขาวนะครับ แล้วก็ตัดด้วย สแตนเลสสีทองนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นตู้โชว์ ซึ่งตู้โชว์นี้ก็ก็เขาเรียกว่าอะไรก็สามารถกดกระเด้งได้เหมือนกัน นี่กดกระเด้งเปิดปั๊บเห็นไหม นะครับ แล้วก็ด้านบนตรงนู้นนะครับ เราทำเป็นช่อง service นะ เห็นว่าเป็นบล็อกคล้ายๆบล็อกอิฐลมเลยใช่ไหมแต่จริงไม่ใช่มันคือไม้นะ เราทำการแต่งทำเป็นช่อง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 เพื่อสามารถเปิดออกแล้วก็ service ได้ เพราะว่าด้านในนะครับมันเป็นช่อง service นะ แล้วก็ในส่วนของต่อมาก็คือ walk-in closet นะครับ ซึ่งด้านบนตรงเนี้ย ทำการติดแอร์นะครับ เดี๋ยวจะติดแอร์ฝั่งนี้ ซึ่งเราฝากท่อฝากอะไรมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็แอร์ก็จะถูกซ่อนอยู่ในนี้สวยงาม ซึ่งผนังตรงนี้ที่เรากุเนี่ยสามารถติดแอร์ได้ รับแอร์ได้สบายนะครับ มามุมนี้ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะ ผมว่าให้ feeling สวยงามเหมือนกันนะครับ พอดีไฟเนี่ยดาวไลท์เขาส่องมาพอดีนะครับ ไฟดาวไลท์เขาส่องมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ระแนงเหมือนกันนะครับ แล้วก็กุด้วยผิวประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นประตูสไลด์ ตรงนี้เราทำเป็นประตูสไลด์ ซึ่งทั้งบานเนี่ยเราใช้เป็นไม้ของเราเองทั้งหมดเลย แล้วก็ปิดผิวด้วยลามิเนต แล้วก็ทำการติดเส้นนะครับด้วยสแตนเลสสีทองนะครับ ข้างในเนี่ย จะเป็น walk-in closet ก็คือจะเป็นห้องแต่งตัวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าห้องนี้มันจะค่อนข้างมินิมอลนิดนึง เนื่องจากมันจะต่อไปด้วยห้องน้ำ ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังของผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะแป้งนะครับ โต๊ะแป้งตรงนี้นะครับ เปิดไฟได้นะครับ นี่เป็นไฟ แอล อี ดี ซ่อนอยู่หลังกระจกนะ แล้วกระจกนี้เราก็เจียมน นะครับ ให้ feeling แบบมินิมอลนะ มันไม่ได้ดูแบบใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็สวย แล้วก็จะมี ปลั๊กไฟด้านล่างนะครับ เอาไว้เสียบพวกไดร์เป่าผมนะครับ ได้หมดเลยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะแป้งนะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดได้นะครับ เป็นเก๊ะโต๊ะแป้ง ด้านตรงนี้เป็นหน้าต่างด้านหลังผม อย่างที่ผมบอกว่าคุณผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยเขาอยากจะเขาเรียกว่าอะไร แต่ง แต่งหน้าเนาะเขาก็อยากได้แสงธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็แนะนำว่าให้อยู่ใกล้ๆกับกระจกแล้วกัน อ่า มันจะได้เปิดหน้าต่างออกไปได้นะครับ ต่อมานะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ ตรงนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นตู้เล็กเนาะ เพราะว่ามันเหลือพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้สามารถวางเก้าอี้นั่งได้นะครับ แล้วก็พอใช้เสร็จแล้วก็สอดเข้าไปใต้โต๊ะแป้ง ด้านหลังผมเป็นตู้เสื้อผ้า นะครับ ก็เปิดแล้วไฟมันติดเอง เพราะเรามีตัวสวิตช์ตรงนี้คุณผู้ชมนี่ สวิตช์ตรงนี้เวลาตู้มันเลื่อนมาแล้วเนี่ย มันก็จะไปกดทับปุ๊บ มันก็จะดับ นี่เวลาผมเลื่อนดูนะ ไฟจะดับดูคุณผู้ชมดูปึ๊บ ดับแอปดับแล้วนะครับ อัตโนมัติเลย นี่สไลด์สลับสองฝั่งนะ เปิดฝั่งนี้ไฟก็ติดนะ เรามีสวิตช์ได้สองตัวเลยนะครับ อ่า เปิดปิดได้นะครับ พอตรงมาด้านนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งของผนังนะครับ ตรงนี้จะเป็นบานสไลด์นะครับ ซึ่งบานสไลด์ตรงนี้ก็เปิดปิดไฟอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ เรามีสวิตช์อยู่ให้ซ่อนให้ นี่เปิดปิดไฟอัตโนมัติคุณผู้ชมนะครับ สวยงามพอผมอยู่อีกมุมหนึ่งนะ ซึ่งมุมนี้ก็จะเป็นตู้ชั้นวางเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบานเปิด ไม่ใช่บานสวิงเป็นบานเปิดนะครับ ซึ่งมันทำเป็นบานเลื่อนไม่ได้ เนื่องจากตรงนี้ทำเป็นช่องเปิดโล่งนะครับ ตรงนี้ก็แขวนพวกกางเกง อะไรพวกนี้แขวนได้หมดเลยนะครับ ราวต่ำแขวนกางเกงได้เลยนะครับ ห้องนี้ Master Bedroom บวก Walk-in Closet ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ตามมาครับ ในห้องนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นห้องนอนห้องเล็กนะครับ ซึ่งเตียงตรงนี้จะเป็น Queen Size นะ ก็คือ ห้า ฟุต ตรงนี้เป็นหัวเตียง ซึ่งหัวเตียงเนี่ยเราทำหนาขึ้นมานิดนึง เพื่อที่จะทำการวางของบนนี้ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราดูโทรทัศน์อะไรพวกนี้วางรีโมทวางอะไรพวกนี้วางไว้ด้านบนได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นฐานเตียง ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าฐานเตียงเราทำแบบแน่นมากนะครับ แล้วก็มองมาถึงร่องตรงนี้นะครับ ร่องตรงนี้เราทำการอ่าเขาเรียกว่าฉลุร่องลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดมิติเนาะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของผมตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะ ซึ่งด้วยความที่ว่าตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะครับพื้นที่เขาจำกัดนะครับ แล้วก็อยากจะได้กระจกด้วย เราจึงทำเป็นสลับกันก็คือบานนี้ใส่เป็นอ่าผิว white oak นะครับ แล้วก็บานนี้ทำเป็นกระจกเต็มบานนะ ซึ่งบานนี้กระจกเต็มบานต้องบอกให้เลยว่า นะครับใหญ่จริงๆนะครับ แล้วเวลาเปิดนี่อาจจะเปิดเขาเรียกว่าอาจจะเปิดยากนิดนึง เพราะว่าตรงกระจกเนี่ยเราไม่ได้ทำลูกควักไว้ นะครับ ก็อาจจะต้องใช้นิ้วมือดึงนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นบานเลื่อนสไลด์นะครับ ซึ่งด้านในก็นะครับให้ฟังก์ชันเดียวกัน ก็สามารถแขวนเสื้อผ้าได้นะครับ เป็นราวสแตนเลสนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเก๊ะนะครับ เอาไว้ใส่พวก ชุดชั้นในกางเกงในนะครับ หรืออแล้วแต่ที่คุณชอบแล้วกันนะครับ เปิดได้เนาะ อ่ะประมาณนี้ ตรงนี้ดันให้สุดนิดนึง และอีกบานหนึ่งคุณผู้ชม อีกบานหนึ่งเนี่ยจะเป็นบานเขาเรียกว่าอะไร เป็นบาน white oak เนาะ ซึ่งเป็นบานที่ผมเนี่ยนะครับเลื่อน สลับกัน เห็นนะ มันสลับกัน คือคุณสลับกันได้เลยบนล่าง แล้วแต่คุณชอบนะ นะครับ อันนี้เปิดมาอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นไฮไลท์นิดนึงก็คือ เราจะมีเขาเรียกว่าอะไร ที่แขวนกางเกงนะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้ที่แขวนกางเกงนะครับ ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ พอมามุมนี้เป็นมุมโต๊ะแป้งนะครับ แล้วก็มีซ่อนไฟเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้อารมณ์เป็นมูจิ Japanese style เหมือนเดิมเลยนะครับ ตรงนี้ก็ มีปลั๊กไฟ มีสวิตช์ไฟนะครับ แล้วก็มีเก๊ะลิ้นชักให้นะ ตรงนี้สามารถเป็นช่องนะครับ สามารถใส่พวกน้ำหอมอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ก็ใส่เครื่องสำอางแล้วกันเนาะ ห้องนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องต่อไปว่าเป็นยังไงนะครับ ตามมาครับ และต่อมานะครับเป็นห้องสุดท้ายนะคุณผู้ชม ห้องนี้ก็อย่างที่ผมบอกเป็น walk-in closet ซึ่งเป็นห้องที่แบบใส่เสื้อผ้าใส่อะไรพวกนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ให้สไตล์เป็น Japanese style เนาะ ซึ่งส่วนมากญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำเป็นบานสไลด์สลับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คุมโทนคุมสีประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็คือยังไม่เสร็จนะ เราจะมาเก็บรายละเอียดเก็บสีเก็บอะไรกันอีกแล้วทำความสะอาดกันอีกนะครับ ซึ่งงาน built-in เนี่ยต้องบอกว่า เก็บสีเก็บรายละเอียดเนี่ยเราทำกันเป็นสัปดาห์เลยนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับห้องนี้ยังไม่มีตู้ไม่มีหน้าบานเลยนะคุณผู้ชม ถ้าใครเคยจำได้นะผมมาถ่ายตอนแรกๆยังเป็นโครงอยู่เลยนะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดและ detail ต่างๆนะครับ ก็คือส่วนมากอย่างที่ผมบอกนะครับ มันก็จะเกิดปัญหาตามมุมตามขอบนะ แต่อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมดูนะครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนดูนะคุณผู้ชม อ่ะลองมาดูใกล้ๆนะครับ ตามมุมตามขอบอันนี้นะครับ อันนี้คือถือว่าเก็บงานแล้วนะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าผิวลามิเนตอ่ะมันจะแปะฝั่งนี้แล้วก็แปะฝั่งนี้สองแผ่น พอแปะสองแผ่นเสร็จเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเกิดมุมนะครับ มุมตรงนี้เราต้องเก็บสี ตรงนี้เราเก็บสีคุมโทนหมดแล้วนะครับ สวยงาม แล้วก็มาตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ห้องนี้ก็เป็นห้องพิเศษหน่อยนะครับ จะมีที่ใส่กางเกงใส่อะไรด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ก็เลื่อนได้นะครับ แล้วก็ผลักเข้าไปได้เป็น soft close ครับ อ่ะ ตรงนี้ต้องผลักให้สุดหน่อยโทษทีนะครับ ดันเข้าไปปุ๊บเป็น soft close นะครับ สวยงาม ตรงนี้แขวนเสื้อผ้าได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบานสไลด์อย่างที่ผมบอกนะครับ พอปิดเสร็จไฟดับนะครับ เดี๋ยวผมปิดเสร็จไฟดับปุ๊บ มันมีตัวดับไฟอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกบานหนึ่งเป็นช่องเล็กนะครับ ซึ่งด้านล่างทำเป็นเก๊ะนะ ก็ให้อารมณ์ที่แตกต่างกันเป็นช่องเล็กๆนะครับนะครับ ใครเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็จะรู้เลยว่าประตูของเขาก็จะเป็นไม้ๆแบบนี้แหละนะ แล้วก็เป็นสไลด์นะครับ ดึงซึบนี่สวยงาม ด้านบนจริงๆ ด้านบนเป็นช่องเนาะ ตรงนี้ก็สามารถ service ได้นะครับ เป็นช่อง service นะ ซึ่งตรงนี้บางโครงการเขาต้องบอกว่าเขาเป็นช่องลมอ่ะอันนี้ผมเปิด service ได้ อ่ะเขาเป็นที่ดูดอากาศ ด้านในเนี่ยเป็นที่ดูดอากาศ ลองมาดูใกล้ๆนี่มันมีพัดลมอยู่ด้านใน เห็นไหมเห็นผมไหมอ่าเป็นที่ดูดอากาศเห็นไหมเราทำ service ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม อ่านะ ตรงนี้เปิดได้นะปึ๊บกดกระเด้ง กดกระเด้ง นี่เปิดออกมา ตรงนี้อาจจะต้องใช้บันไดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันชนฝ้าเลยมันสูงสำหรับใครที่นะครับชอบนะครับชอบงาน Japanese Style ตอนนี้เป็นที่นิยมมากนะครับ เป็น Japanese Style เป็น Minimal Style นะครับ แบบนี้เบาๆนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำรายการ Defect ให้กับทางช่างเนาะ เดี๋ยวช่างเขาก็จะไปแก้ไขนะครับ ถ้าพูดในคลิปนี้คงไม่หมดหรอก ผมพูดมานี่ต้องบอกว่าคลิปนี้ถ่ายมาครึ่งชั่วโมงนะ พยายามจะตัดให้ได้สัก ยี่สิบ นาทีแล้วกันนะครับ ยังมีอีกหลายจุดหลายอย่างนะครับ ขอไปลงไปใน Defect แล้วกันนะครับ แล้วก็สัญญาว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะมาถ่ายตอนจบให้นะครับ ถ้ามีเวลานะ จะไล่ไปทีละอย่างเลย แล้วก็ต้องบอกว่าจะไล่ตั้งแต่ตอนที่ขึ้นโครงให้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆ ก็ย้อนไปดูได้นะครับ กว่าจะเป็นแบบนี้ได้ก็ใช้ระยะเวลานะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับงาน เอส ที Build นะครับ หรือบริษัทใหม่ของผม ชื่อว่า เอส ที Build and Design นะครับ ก็คือเป็นงาน Built-in เป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งภายในนะ และงานพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูงานนะครับสำหรับบ้านส่วนตัวผมด้วยนะครับ ถ้ามีเวลานะ จะไปดูให้หมดจะเล่าให้หมดเลย ต้องบอกว่างาน Built-in ของเราเนี่ยเราทำงานค่อนข้างคุณภาพคุณผู้ชม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจ add ไลน์ของแสงทองการช่างได้เช่นเดียวกัน เอส ที คอน หรือจะ at เอส ที build ก็ได้มีสองไลน์ แอดอันไหนก็ได้นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 ได้เช่นเดียวกันนะครับฝากไว้นะครับ Built-in ต่อเติมบ้านทำได้หมดนะครับไปกันก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ